สำหรับใครนะครับที่ต้องการมัดคอตนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ห้าสิบบาทนะครับสำหรับใครสนใจนะครับแฟนเพจอยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม
PlayZone เว็บไซต์อันดับหนึ่งสำหรับคนชอบเล่นเกม จำหน่าย item code ไอ ดี เกม บัตรเติมเงินมือถือ บัตรเติมเกม อุปกรณ์ gaming gear และสินค้าไอทีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีโดยผู้ใช้กว่า หนึ่งแสนคน ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง PlayZone เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ครับสวัสดีนะครับนามิตรัก Free Fire นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับอยู่ผมนะครับกับรายการ God Gamer C นะครับนะแล้วก็นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็เป็นเอ่อการไลฟ์สดนะครับในช่อง YouTube Garena Free Fire Thailand นะครับก็จะเป็นเอ่อการดูเออน่าจะเป็นคนดูครบนะครับเราก็ได้รับสิ่งของไปนะครับตอนนี้ก็คือได้รับแบบเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมก็จะพามาดูนะก็นะครับหนึ่งแสนคนรับไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นรับไปที่ทางงามที่เรียบร้อยแล้วก็สองแสนคนนะครับนะก็รับไปเลยนะครับสำหรับเป็นหน้าชุดนะครับ นี่เลยนะครับสำหรับเป็นหน้าชุดนะครับปุ๊บนี่นะครับเซตมิสเตอร์เดทนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่โอ้โห ปับหืมจับกือดูสิ นี่นะครับสำหรับชุดนี้นะครับปุ๊บนี่เดี๋ยวผมดูแต่งให้ดูนะครับ โอ้โห โคตรเท่ท่านผู้ชมดูสิ นี่ครบเซตไปเลยนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเซตนี้ก็จะเป็นเซตเอ่อ เออเป็นเซตฟรีนะครับโครงกระดูกนะครับนะโอ้โหใส่โคตรเข้าอ่ะถ้าเป็นแบบคาตานะไฟนี่เข้ามากนะครับแล้วก็เฮ้ยดูสิ โอ้โห เท่เกินนะครับเนาะคนดูก็อย่าลืมไปรับกันนะครับนะก็เออรับน่าจะวันนี้เนี่ยเออรับก่อน สิบแปดนาฬิกานะครับที่ผมจำไม่ผิดนะก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็นะครับสำหรับเออคลิปวันนี้ผมก็เออจะแจกนะครับเป็นส่วนด้านเพชร Free Fire นะครับนะคนละนะครับนะหนึ่งร้อยเพชรแล้วก็สำหรับใครที่เป็นผู้โชคดีใต้ล่างคลิปนี้ผมก็จะแจกไป หนึ่งพัน เพชรนะครับโอเคนะครับนะสำหรับใครนะครับที่อยากได้นะครับเป็นส่วนทางด้านนะครับนะเป็นทางด้านเออหนึ่งร้อยเพชรนะครับไปแบบทุกคนเลยแบบแน่ๆเลยนะครับนะเพียงแค่ดูคลิปนี้นะครับนะเออต้นเอ่อ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับจนอ่าครบเออครบดูวิดีโอจนจบนะครับก็อย่าลืมนะครับดูต้นเอ่อตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปเลยนะครับใครดูจบก็เอ่อ add Facebook มาแล้วก็ทัก Facebook มานะครับตรงเอ่อจะปักหมุดไว้ตรงเอ่อตรงคอมเมนต์เนี่ยครับก็อย่าลืมทัก Facebook มานะครับแล้วก็บอกว่าดูคลิปจบแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะแจกบัตรกระเลียให้ไปนะครับนะแล้วก็ไปเติมเอานะครับนะสำหรับเป็นด้านหนึ่งร้อยเพชรนะครับโอเคนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมผมขอแต่งตัวเป็นเหมือนเดิมก่อนละกันนะครับ ไหนเอ่ยชุดที่ผมแต่งอันนี้ก็เป็นเซตฟรีด้วยนะก็เขาแจกประมาณเจ็ดวันนะครับโอเคนะครับผมขอแต่งก่อนละกัน ไหนเอ่ย นี่ละกัน แต่งแต่งแต่งนี่นี่นี่ ผมจะแต่งชุดประมาณนี้นะครับสำหรับผมนะก็เป็นประมาณนี้นะครับโทนขาวนะ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่แต่งนี้นะครับ เทพเลย นี่ดูสิโก้ไปเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับชุดที่ผมแต่งนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนนะครับสำหรับการนะครับเอ่อรับเป็นหน้านี้นะครับ ก็คือเราเลือกฝ่ายที่เราต้องการนะครับ ก็จะมีทั้งสองฝ่ายเบเกอร์และทีมลูกศิษย์นะครับ ก็ตอนนี้ก็คือแบบสูสีกันมากนะครับ แต่ทางเบเกอร์เนี่ยเยอะกว่านะครับ เออใช่ป่าวะเออใช่นะครับสำหรับเบเกอร์เยอะกว่านะครับ แต่เออทีมลูกศิษย์ก็น้อยกว่านะครับแต่ผมขอให้ทุกคนเลือกนะครับเป็นเซตเอ่อทีมลูกศิษย์เถอะเพราะว่าเออทีมลูกศิษย์นี่คือประมาณแบบเขาแบบมันสวยกว่าทีมเบเกอร์แน่นอนเพราะว่าทีมเบเกอร์คือมันเอาเอามาออกขายแล้วนะครับสำหรับมหาวิบัตินะครับวันสิ้นโลกนะครับโอเคนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมอยู่ที่ top อะไรอะแต่มันไม่ขึ้น top อะเพราะว่าผมน่าจะตอนนี้ผมมีอยู่ยี่สิบหกอะไม่รู้ว่าผมอยู่ top เท่าไหร่นะครับแต่ผมมีอยู่ยี่สิบหกนะครับประมาณนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครแบบติดอันดับอะไรประมาณนี้ก็เออสามารถคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ว่าผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับผมก็จะแจกเออเป็นส่วนทางด้านบัตรกันหน้าให้สำหรับคนที่บอกวิธีว่าได้รับแบบเยอะๆยังไงนะครับ แต่ผมก็รู้วิธีแล้วแหละก็คือมันรับตรงร้านค้าเนี่ยนะครับ ไหนเอ่ยนี่นะครับสำหรับเออไอพวกชุดอะไรประมาณนี้มันก็สามารถแลกได้นะครับเออประมาณนี้เลยนะครับ มันจะมีอยู่นะ นี่นะครับกดเข้าไปนี่ login ทำตามภารกิจที่เขาบอกนะครับ แล้วก็ได้รับนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ที่ผมแบบเข้าใจนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวกิจกรรมกันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมตลาดนัด หกจุดศูนย์ นะครับนะคลังแฟชั่นนะครับเอ่อหลากหลายมากมายเลยนะครับ ก็จะมีลดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นโรงเก็บสินค้าเอาง่ายๆก็คือโรงเก็บสินค้านะครับ ก็คือแบบเอาของเก่ามาแบบประยุกต์ในกิจกรรมนี้เลยนะครับ กิจกรรมนี้ก็จะมีเป็นท่าทางเอ่อท่าทางเอ่อบุพาแห่งรักก็เป็นท่าทางให้ดอกกุหลาบ แล้วก็เป็นด้านเซตซามูไรนะครับ หญิงชายประมาณนี้ แล้วก็เซตแบบฮงจุยนะครับ แล้วก็ประมาณนี้ แล้วก็มีเซตชายด้วยนะสำหรับเซตไอเอ่อโกรยอลนะฮะสำหรับผู้หญิงก็จะเปลี่ยนเป็นผู้ชายนะครับ ก็จะอยู่ในนี้เลยนะครับ แล้วก็ กิจกรรมนี้เริ่มบอกไปเลยสำหรับกิจกรรมนี้เริ่มแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สอง กรกฎาคมนะครับ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ถ้ากิจกรรมนี้มันถูกเดี๋ยวผมก็จะแจกเพชรให้สำหรับท่านผู้ชมไป หนึ่งพัน เพชรไปแบบฟรีๆเลยนะครับ โอเคสำหรับกิจกรรมนี้ผมว่ามันถูกมากเลยนะครับสำหรับใครเนี่ยที่แบบได้ของดีๆก็อย่าลืมคอมเมนต์ UID แล้วก็ชื่อ Facebook แล้วก็เหตุผลที่อยากได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะ add Facebook ไปแล้วก็สำหรับใครนะครับขึ้นผู้แชร์หน้า Facebook ของตัวเองนะครับนะก็เตรียมรอรับได้เลยสำหรับนะครับเป็นด้านเพชร หนึ่งพัน เพชรแบบฟรีๆเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะแจกให้เลยนะครับประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับโอเคนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้แบบฟรีๆอย่างนี้ก็เออทำตามกติกาดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับนะที่ดูคลิปจบก็รับไปเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับนะถ้าใครแบบที่อยากได้เพชรนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับ ก็จะใต้ล่างคลิปนี้ก็จะมีกลุ่มนะครับที่แบบลุ้นรับนะครับเป็นด้านนะครับนะบัตรการีน่าหรือว่าอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็คือมันลดเยอะนะสำหรับผมนะก็เป็นราคาจริงก็แบบ สองพัน นะครับที่มาครั้งที่สองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้วิธีการเล่นก็ประมาณนี้เลยนะครับนะถ้าใครสงสัยก็สามารถติดต่อ Facebook ผมมาได้เดี๋ยวผมก็จะบอกกิจกรรมแบบละเอียดยิบเลยนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมเอ่อโปรโมชั่นนะครับเติมเพชรนะครับสามารถเอ่อ top up นะครับวอปซัมแมนนะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะครับเริ่มแต่ เอ่อวันที่นะยี่สิบห้านะครับจนถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมประมาณนี้เลยนะครับเติมครบเก้าสิบเก้าเพชรนะครับรับไปเลยสลับเป็นด้านท่าทางนะครับนะแว่นตาดักไลท์นะครับแล้วก็สลับเก้าเอ่อเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรรับไปเลยนะครับเป็นส่วนทางด้าน Star Commander นะครับก็แล้วก็สามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรรับเป็นทางด้านเซตเอ่อเต้นจนหยุดเอ่อหยุดสุดท้ายนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็นะครับนะเอ่อสำหรับเอ่อคลิปในวันนี้ก็ถ้าใครนะครับที่ดูเอ่อการรีวิวผมอยู่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์กด subscribe ด้วยเลยนะครับโอเคนะครับนะแล้วก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับใครที่ไต่ rank เอ่ออยู่ซีซั่นไหนแล้วเอ่ยอยู่ rank ไหนแล้วสามารถคอมเมนต์เอ่อบอกก็ได้นะครับว่าอยู่ rank ไหนกันแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Plat นะครับ Plat อะไรอ่ะเขาเรียกว่า Plat หนึ่งนะครับประมาณนี้เลยนะครับแพลตินัมหนึ่งนะก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ถ้าใครนะครับเอออยากเข้า clan ก็สามารถ add กันมาได้เลยนะครับสำหรับ clan ผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ clan ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือได้บัตรสร้างห้องนะเออประมาณนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าได้จริงนะครับ ไหนเอ่ย นี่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 ไหนเอ่ย มันอยู่ไหน นี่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  มันอยู่ประมาณนี้นี่นะครับนะสำหรับรายละเอียดนะครับนี่ได้จริงนะครับสำหรับบัตรสร้างห้องนะโอเคนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็รี rank ที่เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมไปลงเล่น rank กันนะครับโอเคเดี๋ยวไปเลยเอ่อกิจกรรมต่อเลยนะครับจากกิจกรรมนะครับ แลกรางวัลนะครับเป็นในด้านเอ่อชุดเทคโนเอ่อเทคโนเขาเรียกว่าอะไรเออเขาเรียกว่าเทควันโดนะครับนะก็จะเป็นเอ่อเทควันโดชายดำนะครับก็จะเป็นเออสำหรับเทควันโดนี้ก็จะเป็นเอ่อชุดผู้ชายนะครับแล้วก็เซตผู้หญิงนะครับนะก็จะมีทั้งสองเซตเซตชายเซตหญิงชายแค่เจ็ดสิบนะครับแล้วก็นะครับสำหรับเซตนะครับเป็นหน้าเซตหกสิบอันนี้ก็จะเป็นหน้าเซตเอ่อเซตเบสบอลอาชีพนะครับแล้วก็หกสิบอันนี้สามารถแลกเป็นหน้าเซตบอลอาชีพหญิงนะครับแล้วก็สำหรับอันนี้ก็แลกเป็นหน้านะครับเซตพิงบอลลูนนะครับแล้วก็ยี่สิบอันแลกเป็นหน้ากระพิงบอลลูนนะครับแล้วก็เป็นหน้านะครับอินซีนะครับเป็นเอ่อทางด้านชุดฟุตบอลนะครับสิบเอ่อเขาเรียกว่าสิบโทเค็นนะครับแล้วก็สำหรับสิบโทเค็นอันนี้แลกเป็นด้านซิสซัมบ้านะครับเป็นหน้าสีเหลืองแล้วก็สีขาวสีแดงนะครับสีแดงเลือดหมูนะครับโอเคประมาณนี้เลยนะครับสีฟ้านะครับทีมตาไก่นะครับเทพเลยนะครับโอเคนะครับแล้วก็กิจกรรม เอฟ เอ ซี ดี หนึ่งนะครับก็จะเป็นกิจกรรม Pink Rapper Box นะครับ สำหรับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับที่นำ เอฟ เอ ดี ดี หนึ่งเนี่ยก็สามารถแลกนะครับเป็นหน้าชุดนะครับ Hard Football นะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่แบบ เขาเรียกว่าคุ้มสุดคุ้มเลยสำหรับกิจกรรมนี้เพราะว่าเป็นเซตที่มันหายากมากสำหรับเซตนะเออสำหรับเซต Hard Football นะครับก็คือนานๆทีจะมานะครับก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับแล้วก็สำหรับเซตนี้ก็เป็นเซตที่ rare นะเป็น Heart Breaker นะครับสำหรับอันนี้ก็ใช้แค่แปดสิบโทเค็นเท่านั้นก็เป็นเซตที่ rare เลยนะครับแล้วก็สำหรับแปดสิบโทเค็นนะครับเป็นหน้าเซต Lopper Stopper นะครับก็จะเป็นเอ่อประมาณนี้เลยสำหรับเซตผู้หญิงนะครับก็จะเอ่อเขาเรียกว่าคู่หูกันนะครับนะก็แล้วก็สำหรับห้าสิบอันก็เป็นด้านเสื้อพี่แจ๊สนะครับแล้วก็นะครับสำหรับห้าสิบอันเป็นกางเกงนะครับนักเก็ตแล้วก็ห้าสิบอันแลกเป็นด้านแว่นนะครับแล้วเอ้ยสามสิบอันนะครับขออภัยนะครับแล้วก็สามสิบอันแลกเป็นด้านหัวนะครับประมาณนี้เลยมีรองเท้านะครับโอ้โหเทพเลยนะครับแล้วก็กล้องแอร์นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อเป็น เขาเรียกว่ากล่องศพนะครับแล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋ากราฟฟิตี้นะครับแล้วก็เป็นด้านนะครับก็ตลกร้ายนะครับแล้วประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ เอฟ เอ ที สี่สอง นะครับเป็นกิจกรรม Red Rapper Box นะครับจากกิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมนำ เอฟ เอ ที สี่สอง เนี่ยก็สามารถแลกไปด้านรถตุกๆนะครับอาคนคานะครับแล้วก็สำหรับอันนี้ก็จะเป็นทางด้าน เอฟ เอ ที สี่สอง นะครับอันนี้ก็จะเป็นแลกนะครับนะหนึ่งร้อยโทเค็นเป็นแลกโมติสนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยอันแลกเป็นด้านเซตมนลัก Free Fire นะครับแล้วก็แปดสิบอันแลกเป็นอันนี้เลยนะครับแล้วก็อันนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะมีชุดนักบาสด้วยนะแล้วก็เป็นด้านเซตแบบฟิตนะครับแล้วก็เป็นกล่องศพแล้วก็กระเป๋านะครับอันนี้กระเป๋าเป็นกระเป๋าที่ rare เลยเพราะว่าเป็นกระเป๋า Dragon Explorer นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเอ่อเป็นเรื่องเอ่อสัตว์เลี้ยงนะครับ skin ชิบะนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรม เอฟ เอ ที สี่สอง นะครับแล้วก็กิจกรรม เอฟ เอ ที สี่สาม นะครับเป็นกิจกรรม Green Rapper Box นะครับก็จะเป็นกิจกรรม Rapper Box นะครับสำหรับอันนี้ก็จะเป็นเซตเทคโนนะครับก็จะเป็นเทคโนชายนะครับแล้วก็เป็นด้านเซตอะไรอีกอะเซตเอ่อคอลเลอร์คิงนะครับแล้วประมาณนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นเซตเอ่อเขาเรียกว่าไอ้รองเท้าที่มันเป็นไฟนะครับจากหนึ่งร้อยโทเค็นแล้วก็หนึ่งร้อยโทเค็นนะครับแลกเป็นด้านเซตนะครับคูมแพนด้านะครับแปดสิบอันแรกเป็นด้านเซตปีศาจแห่งมนลายนะครับเอ้ยฝันร้ายนะครับแล้วก็ห้าสิบอันแรกเป็นได้ก็คอมเมนต์ UID บอกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เพียงแค่ทำตามกติกาแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับเจอกันนะครับครบหนึ่งร้อยห้าสิบไลค์เจอกันนะครับ